ค่ะขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนใส่มีดสไลด์นะคะ เป็นการวางใบมีดเข้ากับตัวไม้ ตัวนี้ที่ช่างธนากรกำลังใส่อยู่เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 8.5 เซนนะคะ ตัวนี้ 4 คม ส่วนใหญ่แล้วไซส์นี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์พวกผักผลไม้สมุนไพรหัวใหญ่ๆนะคะ เช่นฟักทองเผือกมันหน่อไม้ กล้วยก็สามารถสไลด์ได้นะคะ เป็นพวกทุเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ มีดร้านเรามีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะคะ มีให้เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ ไซส์เล็กสุดเลยสำหรับมีดเรียบก็จะเป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 6.5 เซนนะคะ สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ 1-10 คม ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ มีดเรามีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาค่ะ ตัวนี้ช่างกำลัง วางใบมีดเข้ากับตัวไม้นะคะ หลายขั้นตอนนะคะ กว่าจะได้เป็นมีดสไลด์เนาะ ของเรานะคะ เปิดเพจขาย ตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมด 4 เพจนะคะ เป็นเพจของเราทั้งหมดเลย จะมีเพจของมีดสไลด์กล้วยธนากร แล้วก็เพจที่ 2 มีดสไลด์กล้วยมีดสไลด์ธนากรนะคะ แล้วก็เป็นเพจของมีดสไลด์กล้วยทัศวรรณ แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจมีดสไลด์ทัศวรรณ2นะคะ อันนี้เป็นเพจของเราทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ เบอร์โทร 0892700795 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0813643109 นะคะ ของเราทำเองขายเองนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ ผ่านมือเราทุกขั้นตอนเลย ใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสแท้รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมนะคะ ตัวงานเป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ แข็งแรงใช้งานทนนานค่ะ มีดแบบแผ่นเรียบนี้มีสามารถปรับหนาบางได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้3ใบละ ตัวนี้ทั้งหมด4ใบนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ